โอ้ยทุกคนดู ดกมากค่ะ ดูแดงสวยเลยโอ้ลูกนี้ ยิ่งใหญ่เกรียงไกร บ้านเราสีแดง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนิงอยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะ พอดี เอ่อพ่อปู่จะจัดการสวนตรงฝั่งนั้นนะคะ แล้วก็จะรื้อออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันรกแล้วก็จะเป็นแบบว่าปูปลูกหญ้า แล้วก็จะไม่ต้องแบบดูแลอะไรเยอะนะคะ ก็เลยจ้างทั้งรถรถขุดดิน แล้วก็จ้างรถที่เอามาใส่ที่จะขนของไปทิ้งนะคะ หนิงก็มาช่วยแม่ย่าเตรียมอาหารนะคะ ให้ให้คนที่เขามามาทำงานเนาะทุกคนเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันเดี๋ยวดูอาหารที่หนิงเตรียมไว้นะคะนี่โบรเชียนนะคะ ทุกคนง่ายมากๆเลยอาหารแบบนี้แบบผู้ชายเขาทานกันแบบกับกาแฟเนาะหนิงก็จะเตรียมกาแฟแล้วก็เอาไปวางไว้ให้เขานะคะ อันนี้ข้างในก็จะเป็นเม็ดบวดนะคะคะน้าปวดแล้วก็มีเป็นหมูหมูบดสดๆนะคะเขาทานกับขนมปังแบบนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวรถมาจกค่ะทุกคน นี่เครื่องบดเมื่อวานนี้หนึ่งมาบดนะ เมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวมาจก จกทุกอย่าง หายไปกับตา เดี๋ยวค่อยมาดูหลังจากนี้เนาะ ดูดอกเนี่ยค่ะมันเลื้อยแบบตามฝาผนัง อันนี้แม่ย่าเพาะเองนะทุกคน แม่ย่าซื้อเมล็ดมาแล้วก็เพาะ จากต้นเล็กๆเลื้อยเต็มกำแพงเลย นี่ก็แม่ย่าเพาะจากต้นจากเมล็ดเลยนะ ลิซินุสบอม โอ้โห เหมือนบ้านเราบ้านหนิงก็มีเนี่ยพ่อปลูกไว้ โหระพา พันราชินีหนิงให้แม่ย่ามานะคะ ต้นใหญ่มากเลยให้มาสองต้นอันนี้ ใบเหี่ยวแล้วเนี่ย ต้องตัดกิ่งออกดูพริก ก็แดงดูพริกแม่ย่าก็แดง หนิงเอาให้แม่ย่ามานะคะเนี่ย เราไปตรงโน้นดีกว่านะโอ้ยไม่ได้มาชมสวนแม่ย่านานแล้วนะ ตอนนี้พักนะคะ ลูกสะใภ้ก็จะมา ลอย ลอยราสเบอร์รี่กินจ้า อืมจับลอย หวานอืออร่อยมาก อุ้ย ดกเยอะเลยอ่ะ นี่ อุ้ยสุกเยอะเลยจ้า มาลองท้องค่ะ แม่ ลอยกินเด้อจ้าเด้อ แม่ยาโอ้ลูกนี้ ยิ่งใหญ่เกรียงไกร บ้านเราสีแดง มันหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาลอยบ้านแม่ยาโอ้ลูกนี้ดูดูทุกคน เอาถุงมาใส่เถอะ เมื่อวานเราทำงานแล้ว วันนี้เราขอ ขอสวยวันหนึ่ง อืม เสียงอะไร เสียงนก อืมอร่อยมาก อืมหน้าบานเนาะ ปิดหน้าได้ไหม ชิมไหมคะ รับไปเลย กุหลาบปีนี้ไม่ได้เชยชมเลยค่ะ อากาศไม่ค่อยดี ร้อนก็จะไม่ร้อน หนาวก็จะไม่หนาวฝน โอ้ยต้นก็มีตรงนี้อีกนะเนี่ย โอ้ยทุกคนดู ดกมากค่ะ ดูแดงสวยเลย ไม่ค่อยแมงเยอะบ้านเหมือนบ้านหนึ่ง บ้านพ่อปู่ปลูกสองต้นนะคะ ต้นเล็กแค่นี้เองเนี่ยเนี่ยดู โอ้ย ไม่สูงมาก เดี๋ยวหนิงจะยืนให้ดู โอ้ยสุกแล้วน่ากินจังเลย สะออน สะออนบ้านพ่อปู่แม่ย่า บ้านตัวเองก็มี ก็มาสะออน โอ้ปีนี้ผลใหญ่มากเลย เดี๋ยวต้องไปขอแม่ย่าก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าเราจะไม่ขโมย พันบอสโก้แน่เลยค่ะเนี่ย บอสโก้ ตรงกลางจะเป็นแกนน้ำผึ้ง เดี๋ยวหนิงจะหั่นให้ดู ถ้าหนิงกลับบ้าน คือแบบ โอ้โห ผลใหญ่น่ากินมาก พันธุ์นี้หอมหวานอร่อยค่ะเนี่ย อยากลอยเลยนะ <laughs> บ้านตัวเองก็มี ดูทุกคนดกย้อยเลยอ่ะ โอ้โห นู่นน่ะ ดกย้อยไปพื้นเลยค่ะนะ ร่วงเยอะเลย <coughs> เน่าร่วงก็มี โอ้ย ขอลอยเถอะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง หนึ่งจะยืนให้ดู ดกมากเลยอะ ต้นเล็กๆไม่ดกมาก โอ้โห อยากซื้อมาปลูกอีกจังเลย ต้นเล็กดีจัง ตั้งแต่หนิงมาอยู่หนิงก็เห็นแล้วสองต้นเนี้ยนะ ตั้งแต่มาอยู่นะ แปดจะเก้าปีแล้วเนี่ย นี่ ต้นเล็กแค่นี้เองค่ะนี่ นี่ เห็นไหม หนิงยืนอยู่นี่ ต้นเล็กแค่นี้ เออ อยากลอย ลอยซะเนาะ ทานตะวันต้นสูงมาก สูงกี่เมตรเนี่ย ไม่ใช่สี่เมตรเลยหรอ เนี่ยค่ะมะเขือเทศพ่อปู่ไม่อยากปลูกใต้หลังคาเนี่ยนะคะ นี่ โอ้โห คือพ่อพ่อปู่เก็บไปเยอะแล้วนะคะ เอาให้หนึ่งด้วย ตรงนี้แม่ย่าก็ปลูกสมุนไพร อันนี้พาสลีย์นะคะ พิทาซีเลีย อันนี้น้ำบาดาลจ้ะ ยกน้ำบาดาล ยกน้ำบาดาลบ่ โอ้ย หอมลาเวนเดอร์จัง คุกกี้ค่ะ แล้วก็กาแฟ เตรียมพร้อม <laughs> ดูทุกคนเมื่อกี้หนิงทำใช่ไหม แล้วแม่ย่าบอกว่าทำใหม่แม่ย่าทำใหม่นะคะ เนี่ยดูจัดสวยกว่าหนิงทำอีก โอ้โหแม่ย่าบอกว่าใส่เป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้ เมื่อกี้มันอันใหญ่ อันนี้จะเหมือนเหมือนแบบคนไทยอะไรเงี้ยนะคะ เตรียมพร้อมแบบทานกินก่อนนะ กินก่อนอย่าหิวนะอะไรเงี้ยแบบเออ เตรียมไว้ให้เขาทานนะคะ ดีมากเลย น่ารักครอบครัวหนิงอะโน่นเขาอยู่โน่นนะคะมาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะมาตักทุกอย่างออกรั้วก็ทำใหม่นะคะเนี่ย อุ้ยรถมาแล้วนนทุกคนเอาเป็นกองสอดแนว <laughs> โอ้โห ทำงานเร็วมากค่ะทุกคนอุ๊บอุ๊บอุ้ยนายช่างค่ะขนใส่นี่นะคะนี่ นี่ <laughs> สมายลีนะมามาเอ๊ <laughs> สวัสดีค่ะ
Vatikan.
<laughs>
Wie geht es dir?
Mir geht es gut, danke.
Mir auch, danke.
<laughs> แม่ย่าเอาตังค์ให้เด็กข้างบ้านค่ะ <laughs> มาหาแม่ย่าตลอดเลยเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยว Ning ออกไปถ่ายให้ดูนะคะว่าเขาเขาทำอะไรบ้าง
Philandra.
ดีฟิลันดา แม่ปลูกทุกอย่างเลยทุกคนเอ้ยสวยมากเลย ชื่น
Die habe ich von Ning zum Muttertag.
ดีเอาเอ็ม มาแล้ว <laughs>
Sehr schön ist die.
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกให้ดู ว่าไปถึงไหนแล้วเฮ้ยนู่นอยู่นู่นบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่